นี่หนิงพามากินแกงเห็ดเด้อค่ะ แกงเห็ดตำถั่วจ้า มีข้าวเหนียวติบน้อยๆมานำค่ะพี่น้อง มามาค่ะแซ่บๆไปนำหนิงเด้อค่ะ
สวัสดีค่ะหนิงมาพาแซ่บมาแล้วค่ะ มาค่ะมื้อนี้หนิงพามากิน ตำถั่วแกงเห็ดนะคะบรรยากาศสีสวยๆแน่เนาะค่ะของวันหยุดของหลายๆคนแต่ว่าสำหรับหนิงบ่ได้หยุดเนาะค่ะเฮ็ดงานคือเก่าจ้าหนิงเข้ากะบ่าย ผักมื้อนี้ก็สิเป็นผักกูดนะคะมีแครอทหน่อยมานำมะเขือเทศแล้วก็มีลิ้นฟ้าเนาะค่ะทางนี้เป็นผักขะแยงกับผักกันจองเนาะค่ะ หมากงูเหี่ยวหรือว่าหมากกระดิ่งเนาะค่ะมื้อนี้หนิงก็มากินดิบๆเลยค่ะมากินกับตำถั่วค่ะพี่น้อง มื้อนี้หนิงพามากินข้าวงายเนาะค่ะข้าวงายก็คือข้าว ข้าวสวยๆนะคะสิเป็นข้าวกลางเว็นแล้วล่ะเดี๋ยวกินข้าวแล้วนี่ก็สิออกไปเฮ็ดงานแล้วล่ะค่ะเนาะ ติบข้าวมานำคือเก่าค่ะ หอยแน่นแขนในคือเก่า แกงเห็ดมื้อนี้ก็เป็นแกงเห็ดหลากหลายเนาะค่ะพี่น้อง เห็ดปวกหน่อยแน่เห็ดปวกจิกเนาะค่ะเอ้ยบ่แม่น เห็ดเห็ดเห็ดสาดเนาะค่ะเห็ดปวกหน่อยๆเนี่ย ทางไทยเขาเจ้าเอิ้นเห็ดสาดเนาะค่ะ มันสิออกช่วงนี้แล้วก็มีเห็ดกอเห็ดไข่เห็ด นาแหล่เห็ดดินนี่แหละค่ะพี่น้องแกงใส่บวบนำ อืม แซ่บๆเลยค่ะ ข้าวเหนียวไว้ข้างล่างเนาะค่ะ อีหยัง
ยกถ้วยให้ดูเลย ถอยหลังไปนิดนึง
เดี๋ยวไปถึงไหนแล้วน่ะ แกงเห็ดมื้อนี้เด้อค่ะพี่น้องสิเห็นบ่เนาะถ้วยนึงก็สีทึบๆเนาะค่ะ เป็นเห็ดนะคะเห็ดหลากหลายอยู่นะคะเห็ดปวกแน่เห็ด เห็ดไข่เห็ดดินนี่นะคะ ถ้วย ใสๆบ่มีเนาะค่ะ มามาค่ะแซ่บๆไปนำหนิงเด้อค่ะพี่น้องทั้งไทยทั้งลาวทั้งต่างประเทศผู้อยู่ทั้งบ้านก็ได้แซ่บๆไปนำกันเด้อค่ะ ข้าวเหนียวห่อนๆเนาะค่ะตำถั่ว มื้อนี้พามากินอาหารบ้านๆจ้ะ ผักขะแยงหอมๆกับตำบักถั่วเนาะค่ะ เห็ดกอค่ะพี่น้อง หลายปีแล้วค่ะบ่ได้กินแกงเห็ดบ้านเฮา หนิงขึ้นมาบ้านวัง เมื่องานพรเนาะค่ะ เอื้อยเพิ่นฝาก เพิ่นเอา ไข่ลงมากินน้ำค่ะ เพิ่นนึ่งใส่ตู้เย็นไว้ ใส่บวบมานำค่ะ นัวน้ำปลาร้าหอมผักอีตูขนาดเลยค่ะ อืม อืม มื้อนี้บรรยากาศที่อยากเอาๆเนี่ยเนาะค่ะ เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกเบิดคืน อืม นี่นะคะ เมนูตำกินยามใดก็แซ่บเนาะค่ะ ตอนตำนิ้งบริหั่นไตเนาะค่ะเอามากินกับเอา ตำมาหน่อยพ้นเนาะค่ะผักถั่ว ว่ามีแกงเห็ดถั่วบางอย่างหนึ่งนึกว่าสิกินบ่เบิดนะคะ เสียงถ้วยกับสอนดังป้องแป้งป้องแป้งอยู่เนาะค่ะ เดี๋ยวเงียงถ้วยใส่เลยค่ะ แซ่บคักค่ะพี่น้อง หมากอันนี้บ่เบิดเนาะค่ะ อืม แซ่บขนาดเนาะค่ะแซ่บแบบ ขวมถ้วยขวมจานเลยเนาะค่ะ กะเมื่อวานนี้หนิงถ่ายคลิปเนาะค่ะพี่น้อง กล้องดับจักดับไปแต่ยามใดค่ะหนิงกินตำเล็บมือนาง กินโจ้นแล้วค่ะ มาเบิ่งกล้องแล้วกล้องดับ กะ เขาอ่อนคือกันค่ะแต่หนิงก็ต้องลงไปเนาะค่ะพี่น้อง จังใดหนิงก็ขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องในเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้หนิงก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะหนิงก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านที่เขามารับชมคลิปแล้วก็เป็นกำลังใจให้กดไลค์กดแชร์ สำหรับคลิปนี้หนิงลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ